เป็นตาแพงคือหยังเนี่ย อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ขู่สู่คนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้ส้มพามาตำกุ้งค่ะ ตำมะระกุ้งสดค่ะ อันนี้กุ้งกำลังแช่น้ำโซดาอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แช่ แช่ไว้จักคราวก่อนค่ะ ไปเบิ่งวัตถุดิบเครื่องปรุงกันเลยค่ะ ค่ะ วัตถุดิบเราก็มีกุ้งสดนี่ค่ะ กุ้งสดที่เราแช่น้ำโซดา ผ่าเส้นกลางหลังออกแล้วเรียบร้อยค่ะ ล้างน้ำโซดาเรียบร้อย แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นค่ะ ก็มีมะระจีนนี่ค่ะ มีมะเขือเทศ มะนาว แล้วก็พริกสดแดงนี่ค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงก็มีปลาแดกนี่ค่ะ มีน้ำปู อ่า มีน้ำกระเทียมดองค่ะ มีน้ำตาลปี๊บ ผงชูรสค่ะ ตะไคร้ซอย เอาไว้ใส่โรยหน้าค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เครื่องปรุง วัตถุดิบเรามีส่ำนี้ค่ะ บางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจสิเฮ็ดบ่คือกันเนาะค่ะ วิธีเฮ็ด พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาวิธีของส้มไปเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดง่ายๆค่ะ ไปค่ะ ตำกันเลยค่ะ ตำพริกเลยค่ะ สำหรับส้ม ส้มบ่ใส่กระเทียมเนาะค่ะ ตำเลยค่ะ ค่ะ ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ ใส่ลงไปจักสองหน่วยนี่ค่ะ ค่ะ ใส่มะนาวเลยค่ะ บีบจักหน่อยค่ะ อืม อืม มะนาวลาม น้ำไหลค่ะค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปูจักหน่อยหนึ่งค่ะ เพิ่มความนัว ปลาแดกเลยค่ะ ปลาแดกจักสองทัพพีนี่ค่ะ อืม หอมเหรอคะ หอมปลาแดก น้ำกระเทียมดองเลยค่ะ นี่ใส่หัวมันไปพร้อมค่ะ ใส่ผงชูรสน้อยนึงค่ะ ผสมเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ซิมค่ะ ซิม อืมพอดีเลยค่ะ เผ็ดเป็นเผ็ด ใส่ลงไปเลยค่ะหมักมะระจีน กับกุ้งนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้เสียงดังนั่นเลยค่ะพี่น้อง สากเลยคนเอาเลยค่ะ หลายค่ะเต็มครกเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องได้ละค่ะ สีสันหน้าตาเป็นจังซี่ล่ะค่ะนี่ นี่ค่ะ มาค่ะมามากินนำกันไปค่ะไปกินกันเลย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มื้อนี้พามากินตำนี่ค่ะมะระกุ้งสดค่ะ อันผักเฮาก็มีผักขา สะระแหน่ค่ะเป็นสะระแหน่ต้น กับใบมะระขี้นกแล้วก็มีหมากมะระขี้นกพร้อมค่ะ มีข้าวปุ้นค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมากินนำกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้ม เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาค่ะกินนำกันเลย โอ้ย บรรยากาศยามเที่ยงค่ะพี่น้อง น้ำมันอยู่ทางนี้ค่ะ น้ำปูค่ะใส่น้ำปูน้ำปลาแดก เผ็ดคักค่ะ โอ้โอ้โอ้ ตกละค่ะ มาเด้อค่ะเด้ออยู่สวนค่ะมื้อนี้บรรยากาศอยู่สวน ก็เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเขาเจ้าตัดหญ้า มาค่ะกินนำกันซิมก่อน นัว นัวนัว หมากมะระขี้นกค่ะหน่วยตะเปาะอยู่เป็นตะแพงคือหยังเนี่ย กุ้งนี่ค่ะกุ้งสดๆ นี่ค่ะขนมจีน ขนมจีนมากินพร้อม เหนียวนุ่มดีค่ะค่ะขนมจีน นี่ค่ะ นัวเป็นนัวเลยค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง กินบ่สุภาพ ผักคะนี่ค่ะ โอ้โอ้ เจ็บคัก น้ำมันค่ะน้ำแหลมคัก หมากมะระจีนค่ะ มาค่ะ มา มากินนำกัน นี่ค่ะ ใส่ซองโตเลยค่ะ แซ่บนัวค่ะค่ะ สะระแหน่ อืม อืม ต่อค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ อืม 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 ไล่มันก็บ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ต่อ ปัดบ่ได้มันสิตอดมือ นี่ค่ะ ขนมจีน อืม อืม ต่อก็อยากนำค่ะ นี่ค่ะ กินแข่งกันกับต่อเลยค่ะ อืม ขมดีค่ะ มะระขี้นก มะระจีนอันนี้ค่ะ อืม อืม แซ่บคัก ใส่กระเทียมพร้อมค่ะ หัวกระเทียมดอง อืม อืม บีบมะนาวจักหน่อยค่ะ จี๊ดจ๊าด อืม อืมค่ะ อืม นี่ค่ะน้ำมัน อืม นัวเป็นนัวเลยค่ะ อืม ค่ะ สะระแหน่ เผ็ดคักเด้ค่ะ สีบ่เป็นตาเผ็ด เผ็ดคัก อืม อืม นัวเป็นนัวเลยค่ะ อือหือ ใส่สองตัวเลยค่ะพี่น้อง อือหือ อืม มื้อนี้อากาศเป็นสีครึมๆค่ะ อืม ค่ะ อืม นัวเป็นนัวเลย กุ้งค่ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใด ใส่น้อยเลยค่ะ ใส่ไปสองเลยค่ะ อืม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง เสียงรถผ่าน อืม ค่ะ แซ่บคัก อือหือ เอาตะไคร้ซอยโรยน้ำค่ะ หอมคัก นี่ค่ะ สองตัวเลยค่ะพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อกินน้ำกัน อืม ถาดใหญ่เลยค่ะ เต็มครกเลย อืม กุ้งสามสิบตัวค่ะ ค่ะ โอ้ เผ็ดคักค่ะ อืม อืม ซดน้ำพร้อมค่ะ อืม โอ้ต่อค่ะพี่น้อง เอาแบ่งกันกินเนาะค่ะ นี่ค่ะสองตัวเลย อืม อืม ไปละค่ะพี่น้อง อู้ต่อมาหลายค่ะค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง คลิปหน้าสมสิพามาแซ่บมานัวใหม่ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ